เรื่องนี้เป็นเรื่องของอาถรรพ์ เร้นลับ ความขลังของคาถาอาคมอะไรต่างๆเนี่ยนะ เพราะว่าที่จะเล่าเรื่องนี้ก็เพราะไปเห็นเด็กมันสักนะเด็กๆมันสัก ถ้าสักเอาสวยเอางาม มันก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าไปสักเพื่อที่จะให้เกิด ความขลังความเฮี้ยนขึ้นมานี่นะ อันนี้ขอเตือนไว้เดี๋ยวเอาเรื่องนี้เตือนนะครับคือเรื่องนี้ มันเกี่ยวข้องกับวิชาเสือสมิง นะ มันมีคาถาอาคมเป็นสื่อในการประจุความขลัง วิชาเสือสมิงคือวิชาจำแลงแปลงกายจากสภาวะของมนุษย์ไปสู่สภาวะของสัตว์เดรัจฉานคือเสือโคร่ง ก็เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของวิชาไสยศาสตร์วิชาหนึ่งนอกจากจะแปลงกายเป็นเสือโคร่งแล้วยังมีวิชาแปลงกายเป็นสัตว์อื่นๆได้เหมือนกัน เช่นเป็นหมูป่าเป็นจระเข้เป็นงูเหลือมตัวใหญ่ๆซึ่งการจำแลงแปลงกายเป็นสัตว์ดุร้ายขนาดใหญ่หลายชนิดเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่าอย่างเลื่อนลอยปราศจากหลักฐาน เพราะว่ามีหลักฐานยืนยันเป็นที่แน่ชัดว่า ผู้สำเร็จวิชาแบบนี้ สามารถทำได้จริง เช่นที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสมัยที่หลวงพ่อปานโสนันโทเป็นเจ้าอาวาส วันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งมานอนหมดสติอยู่ที่ชายตลิ่งหน้าวัด ในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อนเลย เด็กวัดวิ่งกระหืดกระหอบมาเรียนให้หลวงพ่อปานทราบ ท่านก็สั่งให้นำคนแปลกหน้าคนนั้นขึ้นมาที่หน้ากุฏิ หลังจากทำความสะอาดเนื้อตัวแล้วก็หาเสื้อผ้ามาสวมใส่ไม่ให้เป็นที่อุจจาตา ผู้ชายแปลกหน้าคนนี้ไม่มีใครรู้จักแล้วก็ไม่ใช่คนพื้นเพ อยู่บ้านนั้นอยู่ในละแวกใกล้เคียงวัดบางนมโค หลวงพ่อปานท่านปฐมพยาบาลจนฟื้นคืนสติแต่ปรากฏว่าเป็นคนสติฟั่นเฟือนจดจำอะไรไม่ได้เลย สอบถามว่าเป็นใครมาจากไหนอยู่ที่ไหนก็ตอบไม่ได้ มีอาการเมื่อคนบ้า บางครั้งก็มีอาการคลุ้มคลั่งบ่นบ้าเพ้อเจ้อไม่เป็นเรื่องเป็นราว หลวงพ่อปานเวทนาท่านก็ทำน้ำมนต์รักษาให้ แล้วก็กล่าวสั้นๆแต่เพียงบอกว่า มันเรียนวิชาจระเข้ หมายถึงวิชาจำแลงแปลงร่างเป็นจระเข้ ผู้ชายแปลกหน้าลึกลับคนนี้อาจจะแปลงกายเป็นจระเข้ตามเวทมนต์ที่ตัวเองเรียนสมัยนั้น แต่จะว่าโดยเหตุอะไรก็แล้วแต่เกิดคืนร่างเดิมไม่ได้ก็ต้องลอยล่องตามลำน้ำเรื่อยมาจนกระทั่งถึงหน้าวัดบางนมโค แล้วก็เกิดมนต์เสื่อมร่างกายก็เลยคืนสภาพเป็นมนุษย์อย่างเก่า หรือว่าอาจจะเนื่องจากเป็นวาสนาของผู้ชายคนที่ว่าที่จะรอดพ้นจากวิบากอาถรรพ์ของไสยมนตราอันเป็นเดรัจฉานวิชา ก็ทำให้มาคืนร่างที่วัดบางนมโคซึ่งมีหลวงพ่อปานเป็นเจ้าวาด หลวงพ่อปานท่านนี้เป็นพระอภิญญาอีกองค์หนึ่งภูมิจิตภูมิธรรมของหลวงพ่อปานนี่บรรลุสูงล้ำ เกินกว่าสามัญชนจะอย่างรู้ได้อิทธิแห่งจิตตานุภาพของท่านช่วยสงเคราะห์ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเจ็บป่วย จากฤทธิ์ร้ายแห่งคุณไสยสารพัด ซึ่งไม่มีทางรักษาด้วยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ ก็ ท่านก็มาช่วยรอดพ้น แล้วก็ส่วนใหญ่จะรอดเว้นแต่เป็นผลอันเนื่องจากวิบากกรรมหนักหนาของตัวเท่านั้นน่ะที่ท่านไม่อาจจะช่วยไว้ได้ สำหรับผู้ชายลึกลับคนนี้หลวงพ่อปานทำการรักษาด้วยน้ำมนต์ระยะหนึ่ง อาการทางจิตฟั่นเฟือนก็ทุเลาเบาบางลงกระทั่งรู้ตัวว่าเป็นใครมาจากไหน เขาก็เล่าเรื่องตัวเองกราบเรียนหลวงพ่อปานให้ท่านทราบ แล้วเล่าให้หลวงพ่อฟัง แต่เพียงรูปเดียว แล้วหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ปริปากบอกให้ใครฟังอีก ต่อมา ผู้ชายคนนี้ก็กราบลาหลวงพ่อปานจากไป สำหรับกรณีของชายลึกลับมาปรากฏที่ชายตลิ่งหน้าวัดบางนมโคนี่ยังไม่ชัดเจนนักในเรื่องวิชาแปลงตัวเป็นจระเข้ แต่ที่ชัดเจนมีพยานรู้เห็นหลายสิบคนว่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนสภาพเป็นจระเข้ได้ก็คือ การแสดงฤทธิ์ของหลวงปู่สุขเกสโรวัดปากคลองมะขามเฒ่าตำบลมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นต่อหน้าพระพักตร์ของ เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เวลานั้นกรมหลวงชุมพรเป็นศิษย์หลวงปู่สุขแล้ว หลวงปู่สุขก็ถามพระองค์ว่าอยากจะเห็นคนกลายเป็นจระเข้ไหม เสด็จในกรมทรงตอบว่าอยากเห็น หลวงปู่สุขก็ถามบรรดาทหารที่ตามเสด็จว่ามีใครรับอาสาทดลอง ก็มีพลทหารชื่อพลทหารจ๊อกรับอาสา หลวงปู่สุขก็ นำทุกคนไปที่สระใหญ่ในวัด เสด็จในกรมก็เสด็จตามไปด้วย เมื่อถึงริมสระหลวงปู่สุขก็เอาเชือกเส้นใหญ่มามัดไว้ที่เอวของพลทหารจ๊อก แล้วก็สั่งให้นั่งพนมมือ ปลายเชือกก็ให้ทหารหลายคนถือเอาไว้ ส่วนท่านยืนบริกรรมคาถาอยู่ด้านหลัง ครู่หนึ่งท่านก็ถีบพลทหารจ๊อกหัวทิ่มตูมลงไปในสระ ร่างพลทหารจ๊อกจมหายไปใต้น้ำ แต่พอโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง ร่างของพลทหารจ๊อกกลับกลายเป็นจระเข้ตัวใหญ่ท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพริดของทุกคนที่มองเห็น แม้แต่เสด็จในกรมก็แทบจะไม่เชื่อพระเนตรของท่านเอง จระเข้พลทหารจอด ฟาดหางตุมตามตุมตามมาว่ายไปรอบสระโดยมีทหารบนบกดึงรั้งเอาไว้ไม่ให้จระเข้จมหายไป เมื่อแสดงอิทธิฤทธิ์อันเหลือเชื่อเป็นที่ประจักษ์สมควรแล้ว หลวงปู่สุขก็เข้าไป เอาบาตรใส่น้ำมนต์ในกุฏิกลับมาที่ขอบสระแล้วก็ ราดน้ำมนต์ลงไปที่จระเข้พร้อมกับบอกให้ทหารที่รั้งเชือกไว้ปล่อยเชือก จระเข้พลทหารจอกก็ หายลงไปในน้ำ พอโผล่ขึ้นมาก็ปรากฏเป็น พลทหารจอกดังเดิม พอไต่ขึ้นมาบนบกแล้ว เสด็จในกรมทรงถาม ว่าตอนเป็นจระเข้นะมีความรู้สึกยังไงพลทหารจอกทูลถวายว่าเขาไม่เห็นตัวเองเป็นจระเข้แต่อย่างใดมองดูมือแขนตัวเองก็เป็นปกติ ก็เป็นคนเนี่ยไม่ได้เป็นจระเข้เพียงแต่มีความรู้สึกว่ากำลังมันแข็งแรงผิดปกติ ก็ว่ายน้ำเล่นอย่างสนุกสนานพอเหลือบมองขึ้นมาเห็นคนที่อยู่บนฝั่งแสดงกิริยาการตื่นเต้น ก็ยังรู้สึกแปลกใจไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นี่คือเรื่องมหัศจรรย์อันเหลือเชื่อจากวิชาแปลงตัวเป็นจระเข้ของหลวงปู่สุขเกสโรวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทนะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาแห่งกองทัพเรือ ทีนี้มาคุยเรื่องเสือสมิงไอ้วิชาเสือสมิงเนี่ยที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ครับ คุณสมบูรณ์ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยตอนนั้นเป็นลูกศิษย์วัดพักอาศัยอยู่กับหลวงนาที่วัดหริภุญชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน วัดนี้เป็นวัดใหญ่ที่สุดของจังหวัด มีพระเณรเยอะ ที่กุฏิติดกับกำแพงวัดด้านแม่น้ำกวง มีหลวงพี่รูปหนึ่งชื่อหลวงพี่บุญเย็น หลวงพี่รูปนี้ ผอมหน้าตาท่านก็ธรรมดาธรรมดาแต่ในตาดุมาก เวลาสบตากับท่านคุณสมบูรณ์ไม่อยากจะประสานตาด้วยเลย ในความรู้สึกบอกได้แต่เพียงว่าตาหลวงพี่บุญเย็นนี่แข็งกร้าวแล้วก็ดุร้าย ไม่มีความเป็นมิตรแม้แต่น้อย หลวงพี่บุญเย็นองค์นี้เพิ่งมาอยู่เมื่อตอนเข้าพรรษา พร้อมกับพระเพื่อนท่านรูปหนึ่งชื่อหลวงพี่อินถา แล้วเวลาออกพรรษาหลวงพี่บุญเย็นกับหลวงพี่อินถาเนี่ยจะท่องเที่ยวธุดงค์ไปด้วยกัน คุณสมบูรณ์ทราบมาว่าหลวงพี่บุญเย็นเนี่ยเรียนวิชาเสือเย็นหรือว่าเสือสมิง หากสำเร็จ จะสามารถแปลงกายเป็นเสือได้ คุณสมบูรณ์รับฟังแล้วก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง พร้อมกันนั้นก็คิดว่าไม่รู้จะเรียนวิชาเสือสมิงไปทำไม เป็นคนก็ดีๆอยู่แล้วเรื่องอะไรจะพยายามไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกก็ไม่รู้ เท่าที่คุณสมบูรณ์สังเกตดู หลวงพี่บุญเย็นเนี่ยไม่สุงสิงกับใครเลยเช้ามืดจะออกไปบิณฑบาต พอกลับมาก็ฉันในบาตรรูปเดียวมือเดียว ส่วนเวลาที่เหลือตลอดวันนะท่านจะอยู่แต่ในกุฏิ นั่งท่องมนต์คาถาอาคมของท่านเงียบๆสำหรับหลวงพี่อินถานั้นแม้ว่าท่านจะเคร่งในการปฏิบัติคือมักจะหลบไปนั่งสมาธิและเดินจงกรมข้างๆโบสถ์หลังเก่าที่ปล่อยทิ้งร้างเกือบทั้งวัน ตอนกลางคืนท่านก็ปฏิบัติอย่างนี้จนดึกดื่นแต่ว่าท่านก็ยังมีอัธยาศัยกับพระเณรอื่นๆนะ แม้แต่คุณสมบูรณ์ที่เล่าเรื่องเนี้ย ซึ่งเป็นเด็กวัดอยู่ตอนนั้นบอกว่าเวลาเดินผ่านท่านก็ทักทายอยู่เป็นประจำ เย็นวันหนึ่งพระเณรที่อยู่กุฏิใกล้ๆกับที่พักของหลวงพี่บุญเย็นต่างตระหนกตกใจ หลวงพี่บุญเย็นเกิดอาการวิปริตขึ้นในกุฏิของท่าน คุณสมบูรณ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่วิ่งตือไปดูเหตุการณ์ แล้วก็ได้พบกับความน่ากลัว เวลานั้นหลวงพี่บุญเย็นอยู่กลางห้องกำลังอยู่ในท่าคลานแต่ว่ายกหัวเข่าพ้นพื้น เยี่ยวคอมองซ้ายมองขวาช้าๆแล้วก็เสยะปากแยกเขี้ยวทำเสียงขู่คำรามเหมือนเสียงเสือไม่มีผิด ในตาของท่านที่ขวาดมองพระเณรเด็กวัดที่มามุงดูนี่ขุ่นขวางเขียวปัดเหมือนตาเสือไม่มีผิด หลวงพี่บุญเย็นคลานถอยหลังไปที่มุมกุฏิซึ่งเป็นห้องโล่งๆใช้สองมือที่กลางนิ้วเกร็งเป็นตะขอนี่ตะกุยกับพื้นกระดานอย่างแรงน่ากลัวเล็บจะฉีก แล้วก็ขู่คำรามไม่ขาดเสียง บางครั้งก็ทำท่าตะกายจะขึ้นทางฝา ท่าทางหลวงพี่บุญเย็นขณะนั้นเหมือนเสือไม่มีผิดเลย เวลานั้นหลวงพี่อินถาไม่อยู่ซะด้วย พวกที่มุงดูเหตุการณ์ก็มีพระเณรหนุ่มๆหลายรูปก็ไม่รู้จะทำไงดี คุณสมบูรณ์ได้ยินว่าการที่หลวงพี่บุญเย็นเป็นอย่างนี้ เนื่องจากบริกรรมคาถาวิชาเสือเย็นหรือว่าเสือสมิง จนของขึ้น พระอาวุโสก็บอกให้ศิษย์วัดไปตามหลวงพี่อินถามาแก้ไขเชื่อว่าหลวงพี่อินถาน่าจะอยู่แถวแถวหลังโบสถ์เก่า เด็กวัดวิ่งไปดูแล้ว พอเด็กวัดวิ่งไปหลวงพี่บุญเย็นก็แสดงอาการจะตะกายออกไปทางหน้าต่าง ซึ่งถ้าท่านเกิดออกไปนอกกุฏิได้คงจะวุ่นวายเป็นเรื่องใหญ่ พระหนุ่มๆก็บอกให้ช่วยกันจับหลวงพี่บุญเย็นไว้ก่อน แล้วก็กรูกันเข้าไปจับตัวแต่น่าประหลาด หลวงพี่บุญเย็นสลัดแขนขาพรืดเดียวพระหนุ่มๆสองรูปนะกระเด็นออกมาเลยไม่รู้ว่าหลวงพี่บุญเย็นเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน คราวนี้พระหนุ่มก็บอกให้พระเณรรูปอื่นๆมาช่วยกันให้หมดเลย ทั้งพระทั้งเณร 5-6 รูปถลันเข้าไปรุมจับตัวหลวงพี่บุญเย็นพร้อมกัน แต่ละรูปก็ล่ำสันสูงใหญ่กว่าหลวงพี่บุญเย็นเท่านั้นนะแยกย้ายกันจับแขนขาไว้นั่น แต่หลวงพี่บุญเย็นก็ดิ้นสะบัดตัวอย่างแรงไม่กี่ทีพระหนุ่มเณรน้อยกระเด็นไปคนละทางสองทาง คุณสมบูรณ์บอกไม่เชื่อว่าหลวงพี่บุญเย็นจะมีพละกำลังมากมายถึงเพียงนี้ พระเณรก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆพอตั้งหลักได้ก็กรูเข้าไปจับตัวหลวงพี่บุญเย็นใหม่อีก แต่ว่าไม่สามารถจะหยุดยั้งการอาละวาดของหลวงพี่บุญเย็นได้เลย พร้อมกันนั้นก็ทำให้หลวงพี่บุญเย็นเพิ่มความดุร้ายมากขึ้นกว่าเก่า ดวงตาหลวงพี่บุญเย็นวาวโรดส่งเสียงขู่คำรามกราดเกรี้ยวมากขึ้นทุกที สองครั้งแล้วที่พระเณร 4-5 รูปที่ล่ำสันแข็งแรงเข้าไปจับตัวหลวงพี่บุญเย็นไม่สำเร็จโดนเหวี่ยงออกมากระเด็นล้มระเนระนาด พระเณรก็ชักแหยงๆเหมือนกันเลยถอยมาจับกลุ่มปรึกษากันว่าจะทำยังไงดี ตอนนั้นหลวงพี่บุญเย็นขู่คำรามตั้งท่าสู้เต็มที่ ก่อนที่พระเณรจะตัดสินใจบุกเข้าไปจับตัวหลวงพี่บุญเย็นเป็นครั้งที่สาม หลวงพี่อินถาก็มาถึงพอดี ท่านขอทางเข้าไปจนยืนอยู่หน้าสุดแล้วก็ขอร้องพระเณรให้ถอยออกไปห่างๆ จากนั้นท่านก็เข้าไปที่วางอัฐบริขารส่วนตัวของท่านก็หยิบขวดใส่น้ำมนต์ขึ้นมา เทน้ำมนต์ใส่ขันพลาสติกที่ใช้ล้างหน้าบริกรรมคาถาพึมพำครู่หนึ่งแล้วก็เป่าลงไปที่น้ำมนต์3 ครั้ง เสร็จแล้วหลวงพี่อินถาก็ถือขันน้ำมนต์ตรงไปยังหลวงพี่บุญเย็นที่กำลังคลานอยู่ เทน้ำมนต์รดลงไปบนศีรษะหลวงพี่บุญเย็นจนหมดขัน ทันทีที่น้ำมนต์กระทบศีรษะ หลวงพี่บุญเย็นก็มีอาการเหมือนกับหมดเรี่ยวหมดแรงในทันทีทันใดกิริยาซึ่งคลานอยู่ก็ทรุดยวบลงไปฟุบกับพื้น เหยียดแขนเหยียดขานอนหลับตาแน่นิ่งอย่างไม่น่าเป็นไปได้แล้วก็ดูมันจะหลับสนิททีเดียว หลวงพี่อินถาก็หันมาบอกพระบอกเณรบอกว่า เดี๋ยวต้องขอนิมนต์ทุกท่านออกไปก่อนนะครับหมดเรื่องหมดราวแล้วเดี๋ยวปล่อยให้ท่านบุญเย็นนอนพักสักครู่ตื่นขึ้นมาก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วครับ พระเณรที่เข้ามามุงดูก็ทยอยออกจากกุฏิไป ส่วนคุณสมบูรณ์เองก็ขออาสาเอาผ้าคีริ้วเช็ดน้ำที่นองพื้นกระดานให้หลวงพี่อินถาก็อนุญาต ระหว่างที่คุณสมบูรณ์เช็ดพื้นหลวงพี่อินถาก็เข้าไปประคองครึ่งลากครึ่งเอาตัวหลวงพี่บุญเย็นให้ขึ้นไปนอนบนเสื่อท่าน เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าอาบนี่ เช็ดหน้าเช็ดตัวซึ่งเปียกน้ำให้ กิริยาที่หลวงพี่อินถาแสดงต่อเพื่อนเห็นได้ชัดว่าท่านห่วงใยแล้วก็สงสารเพื่อนอย่างจริงใจ หลวงพี่บุญเย็นนอนหลับไปนานเกือบชั่วโมงถึงได้ตื่นพระเณรที่มาเยี่ยมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านท่านก็บอกสั้นๆบอกไม่รู้เสร็จแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกก็เลยไม่มีใครกล้ารบกวนซักถามอะไร หลวงนาของคุณสมบูรณ์เป็นพระอาวุโสพรรษาที่สุดในคณะ ท่านเจ้าอาวาสมอบหมายให้ปกครองดูแลพระเณรและเด็กวัดในคณะทั้งหมด เมื่อมีเรื่องหลวงพี่บุญเย็นอาละวาดแปลกๆหลวงนาก็เลยให้คุณสมบูรณ์ไปเชิญหลวงพี่อินถามาพบเพื่อสอบถามเรื่องราวเนื่องจากเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์อื้อฉาวไปทั้งวัด เมื่อหลวงพี่อินถามาพบหลวงนาคุณสมบูรณ์จึงคอยรับใช้อยู่ใกล้ๆก็พลอยรับรู้เรื่องราวที่หลวงพี่อินถาเล่าถวายหลวงนา ท่านเล่าบอกว่าท่านเป็นคนจังหวัดอุดร บวชใน มหานิกายแต่ว่าฝักใฝ่เรื่องปฏิบัติมากกว่าศึกษาทางปริยัติธรรมก็ออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปเรื่อยๆกระทั่งมาพักที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งอยู่ในเขตอำเภอเถินจังหวัดลำปาง แล้วก็ได้มาพบกับหลวงพี่บุญเย็นที่นั่นก็เกิดถูกอัธยาศัยกันก็ชวนหลวงพี่บุญเย็นออกธุดงค์เพื่อปฏิบัติธรรม อีกประการหนึ่งที่หลวงพี่อินถารู้สึกสงสารหลวงพี่บุญเย็นก็คือ หลวงพี่บุญเย็นได้รับการถ่ายทอดวิชาเสือเย็นหรือว่าวิชาเสือสมิงมาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็พยายามถอนวิชานี้ออกจากตัวแต่ก็ทำไม่ได้ เมื่อไหร่ที่ควบคุมอาถรรพ์วิชาเสือเย็นเอาไว้ไม่ได้มันก็จะแสดงฤทธิ์อย่างที่ปรากฏให้เห็นรู้กันทั่ว จำเป็นจะต้องมีคนช่วยเอาน้ำมนต์ที่ทำเตรียมไว้ในรถศีรษะ อาถรรพ์มันถึงจะสลายไป หลวงน้าท่านก็ถามว่าทำไมถึงไปเรียนวิชาไสยศาสตร์ซึ่งเป็นเดรัจฉานวิชาอย่างนั้น หลวงพี่อินถาก็บอกว่าเท่าที่หลวงพี่บุญเย็นท่านเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นหลวงพี่บุญเย็นยังไม่ได้บวชกำลังเป็นวัยรุ่น ชอบทางคาถาอาคม ครอบครัวของหลวงพี่บุญเย็นทำไร่อยู่บนเขา ตัวหลวงพี่บุญเย็นก็ไปรู้จักกับกะเหรี่ยงเฒ่าคนหนึ่ง กะเหรี่ยงเฒ่าคนนี้ปลูกกระท่อมอยู่ในป่าคนเดียวนานๆกะเหรี่ยงเฒ่าจะเข้ามาขอข้าวโพดแห้งไปแช่น้ำต้มกิน หลวงพี่บุญเย็นก็ให้ไปด้วยความสงสาร ทุกครั้งที่กะเหรี่ยงเฒ่ามาพบหลวงพี่บุญเย็นนะแกจะหิ้วเนื้อสดๆมาฝากเสมอ เป็นเนื้อเก้งบ้างเนื้อกวางบ้างหรือว่าบางคราวก็เป็นเนื้อหมูป่า หลวงพี่บุญเย็นก็ถามตากะเหรี่ยง เอาอะไรไปล่าสัตว์ยิงสัตว์เพราะไม่เห็นแกมีอาวุธอะไร กะเหรี่ยงเฒ่าก็ไม่ยอมตอบเฉยไปพูดเรื่องอื่นเสีย ในระยะหลังๆมีข่าววัวควายชาวบ้านถูกเสือโคร่งตัวใหญ่เข้ามากัดแล้วก็ลากเอาไปกิน ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเสือมากเนื่องจากชายป่าแถบนี้ไม่เคยปรากฏมีเสือเข้ามาอาละวาดเลย ในเวลาเดียวกันเมื่อกะเหรี่ยงเฒ่ามาหาหลวงพี่บุญเย็นแกจะเอาเนื้อวัวเนื้อควายมาฝาก หลวงพี่บุญเย็นถามว่าเอาเนื้อพวกนี้มาจากไหน ตากะเหรี่ยงก็บอกว่าพวกของแกแบ่งให้ก็เลยเอามาฝากต่อว่าอย่างนั้น ต่อมากะเหรี่ยงเฒ่าบอกหลวงพี่บุญเย็นว่าแกมีวิชาอาคมดี อยากจะถ่ายทอดให้แก่หลวงพี่บุญเย็น เพราะถ้าไม่มีใครสืบต่อวิชานี้มันก็จะสาบสูญหายไป หลวงพี่บุญเย็นมีนิสัยชอบทางคาถาอาคมอยู่แล้วก็ยินดียอมเป็นศิษย์เพื่อจะได้รับการถ่ายทอดวิชาดังกล่าว แต่เมื่อถามกะเหรี่ยงเฒ่าว่าวิชานี้มีความขลังแล้วก็คุณวิเศษทางไหน แกกลับไม่ยอมบอกตรงๆตอบแต่เพียงว่าเรียนสำเร็จเมื่อไหร่ก็จะรู้เองแกว่าอย่างนั้น นับตั้งแต่วันนั้นกะเหรี่ยงเฒ่าจะมาพบหลวงพี่บุญเย็นทุก7 วันเพื่อสอนคาถาด้วยวิธีบอกคาถาให้ทีละคำ ซึ่งต้องใช้ความทรงจำอย่างเดียว หลวงพี่บุญเย็นใช้เวลาเรียนคาถาประหลาดจากกะเหรี่ยงเฒ่านานถึง2 เดือนถึงได้เรียนจบ ซึ่งในคาถาทั้งหมดมีคาถาแก้อยู่ด้วยบทหนึ่ง ในวันที่ตากะเหรี่ยงมาสอนคาถาบทสุดท้ายได้นำเอาเนื้อสดมาด้วยชิ้นหนึ่ง แล้วก็ให้หลวงพี่บุญเย็นกินก็ไปให้หมดโดยบอกว่าถ้าไม่กินเนื้อชิ้นนี้ความขลังและคุณวิเศษของอาคมจะไม่สำเร็จผล หลวงพี่บุญเย็นก็ยอมกิน กะเหรี่ยงเฒ่าเห็น หลวงพี่บุญเย็นกินเนื้อจนหมดก็ยิ้มแย้มเบิกบานด้วยความดีใจ แล้วก็บอกว่า ต่อไปนี้สูคือผู้ที่สืบเชื้อสายจากข้านะ วิชาของข้าก็จะไม่สูญหายไปจากโลกนี้แล้วล่ะ หลังจากหลวงพี่บุญเย็นท่องคาถาอาคมที่กะเหรี่ยงสอนจนจำขึ้นใจ หลวงพี่บุญเย็นก็มักจะปลีกตัวเข้าไปในป่าสงัดเงียบแล้วก็ท่องคาถาที่มีความยาวคราวละ108คาบ การท่องคาถาวนเวียนซ้ำซากนับร้อยครั้งเช่นนี้ก็เท่ากับเป็นการสร้างสมาธิให้กล้าแข็งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไปหลายเดือน หลวงพี่บุญเย็นก็รู้สึกตัวว่าถูกอาถรรพ์อาคมเข้าครอบงำเพราะว่าเกิดความลุ่มหลงอยากจะบริกรรมคาถานี้อย่างงมงาย เวลาอำนาจของอาคมแสดงอานุภาพมันจะรู้สึกมีพละกำลังเพิ่มพูนขึ้นอย่างประหลาด พร้อมกันนั้นก็อยากจะกินเนื้อสดๆชุ่มเลือดอย่างรุนแรง ความรู้สึกอย่างหลังเนี่ย ที่ทำให้หลวงพี่บุญเย็นอยากจะเลิกบริกรรมคาถานี้ แต่ก็ทำไม่ได้ กลายเป็นว่าฤทธิ์อาคมนั้นมันมีอำนาจเหนือกว่าการบังคับบัญชาตัวเองของตนไปเสียแล้ว ระหว่างที่หลวงพี่บุญเย็นกำลังหลงไหลในคาถาอาคมของกะเหรี่ยงเฒ่าชาวบ้านแถบชายป่าก็กำลังเผชิญกับความหวาดกลัวเสือโคร่งตัวใหญ่ เพราะมันได้กลายเป็นเสือกินคนไปแล้วชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าโดนเสือจู่โจมสังหารไปแล้วถึง2 คน ทีแรกเมื่อกินวัวกินควายกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่อมาก็มากินคน ผู้เคราะห์ร้ายรายล่าสุดเป็นเด็กเอาวัวไปเลี้ยงที่ชายทุ่ง คราวนี้เสือกินคนออกมาจากเขตป่าบุกเข้าตะปบกัดเด็กจนตายคาที่ สภาพศพเด็กเลี้ยงวัวนี่น่าสยดสยองเพราะยับเยินไปทั้งตัว แต่แปลกที่สุดไม่มีร่องรอยถูกเสือกัดกินคล้ายๆกับเสือต้องการฆ่าด้วยความคลุ้มคลั่งเท่านั้น ชาวบ้านที่เป็นพรานก็เลยวางแผนล่อเสือให้เข้ามาติดกับ โดยนำลูกวัวไปผูกไว้ที่ชายป่า เสร็จแล้วก็ผูกห้างบนต้นไม้ใกล้ๆกับที่ผูกลูกวัว ตัวนายพรานก็ปีนขึ้นไปอยู่บนห้าง พอค่ำมืดลงลูกวัวก็ตะเบงส่งเสียงร้องหาแม่มันดังลั่นป่าแล้วร้องไม่หยุด เสียงร้องของลูกวัวเย้ายวนให้เสืออดใจไม่ได้ ตอนดึกคืนนั้นเสือก็ตรงมาที่ลูกวัว พอเสือโดดเข้าตะปบลูกวัวพรานที่จ้องปืนคอยทีอยู่แล้วก็ยิงเปรี้ยงกระสุนถูกเข้าที่สำคัญแต่เสือไม่ตายคาที่ บาดเจ็บกระเซาะกระเซิงหนีไปได้ พรานก็ยังไม่กล้าลงจากห้างตอนกลางคืนก็คอยจนเช้าฟ้าสว่างแล้วถึงได้ลงมาตามพรรคพวก ออกไปตามรอยเลือดของเสือเจ็บไปทันที พวกพรานตามไปไม่นานก็พบกับสิ่งเหลือเชื่อ นั่นก็คือสุดทางที่รอยเลือดหยดเรี่ยราดแทนที่จะพบกับเสือนอนตายอยู่ กลับกลายเป็นกระเหรี่ยงเฒ่านอนสิ้นใจตายในสภาพเปลือยกายทั้งตัว ที่หน้าอกมีแผลถูกยิงทะลุออกสีข้าง แล้วก็ที่ทำให้ผู้พบเห็นตื่นตะลึงพรึงเพริดก็คือ ตลอดร่างของตากะเหรี่ยงนี่มีรอยจางๆเหมือนลายเสือพาดกลอน พาดตลอดตัว ข่าวกะเหรี่ยงเฒ่าเป็นเสือสมิงแพร่ออกไปตลอดแถบถิ่นที่อยู่นะ เมื่อหลวงพี่บุญเย็นรู้ข่าวนี้ก็ตกใจก็หวาดกลัวขึ้นมาทันที เพราะว่าเพิ่งแน่ใจว่าวิชาคาถาอาคมที่กะเหรี่ยงเฒ่าถ่ายทอดให้ตัวก็คือวิชาเสือสมิงหรือวิชาเสือเย็นนี่เอง แม้จะรู้ความจริงอย่างนี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนื่องจากอาถรรพ์ของวิชามันครอบงำตัวเองจนไม่สามารถจะสลัดตัดทิ้งออกไปได้ หลวงพี่บุญเย็นก็ตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุ หวังจะได้บารมีของคุณพระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองตนให้พ้นจากอำนาจวิชาชั่วร้ายนี้ แต่ถึงจะครองผ้ากาสาวพัสเป็นพระภิกษุ หลวงพี่บุญเย็นก็รู้ว่าอาถรรพ์ของวิชาเสือสมิงเนี่ยยังคงอยู่ แล้วก็มีอำนาจเหนือจิตใจจนไม่อาจจะต้านทานได้ หลวงพี่บุญเย็นก็ออกธุดงค์ไปเพียงลำพังเนื่องจากไม่ต้องการให้พ่อแม่ญาติพี่น้องตลอดจนชาวบ้านรู้ว่าตัวเองมีวิชาเสือสมิง ระหว่างที่เดินธุดงค์ไปตามป่าเขาแนวไพรก็แวะเข้าไปพักที่สำนักสงฆ์ ที่ว่าเนี่ยก็บังเอิญพบกับหลวงพี่อินถา ซึ่งกำลังเดินธุดงค์เหมือนกันแล้วก็เข้าไปพักที่สำนักสงฆ์แห่งเดียวกัน พูดคุยกันเป็นที่ถูกอัธยาศัย หลวงพี่บุญเย็นก็เล่าเรื่องที่เรียนวิชาเสือสมิงมาเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็กำลังได้รับเคราะห์กรรมจากวิชานี้ให้หลวงพี่อินถาฟัง หลวงพี่อินถารับรู้อย่างนั้นก็รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจ ก็ร่วมทางไปกับหลวงพี่บุญเย็นเพื่อจะได้ช่วยเหลือ เพราะในระยะหลังๆหลวงพี่บุญเย็นมีอาการคลุ้มคลั่งบ่อยๆ ซึ่งหลวงพี่บุญเย็นจะทำน้ำมนต์แก้ฤทธิ์อำนาจวิชาเสือสมิงใส่ขวดเอาไว้ เมื่อเกิดอาการคลุ้มคลั่ง หลวงพี่อินถาก็จะใช้น้ำมนต์ แก้เนี่ยรดที่ศีรษะอาการดังกล่าวก็จะหายไป เรื่องราวของหลวงพี่บุญเย็นซึ่งหลวงพี่อินถาเล่าให้หลวงนาคุณสมบูรณ์ฟังอยู่มีอยู่แค่นี้ ซึ่งหลวงนาก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้หลวงพี่อินถาก็กราบเรียนหลวงนาในตอนท้ายบอกว่า กระผมกับพระบุญเย็นก็พยายามสืบหาผู้มีวิชาทางไสยศาสตร์ชั้นสูง เพื่อจะขอร้องให้ท่านถอนวิชานี้ออกไปจากตัวพระบุญเย็นเสียที แต่เดินธุดงค์ไปทั่วก็ยังไม่เจอใครรู้วิธีถอนอาถรรพ์วิชาเสือสมิงได้ครับ ตั้งใจว่าจะออกพรรษาแล้วนี่จะลองข้ามชายแดนเข้าไปทางเขมร อาจจะมีวาสนาได้พบกับอาจารย์เก่งๆสักคน ตลอดระยะเวลา3 เดือนที่เข้าพรรษา หลวงพี่บุญเย็นอาละวาดเพียงครั้งเดียว จนกระทั่งออกพรรษาแล้วหลวงพี่บุญเย็นกับหลวงพี่อินถาก็ออกธุดงค์ไปด้วยกันอีก เวลาผ่านไปอีก3 ปี คุณสมบูรณ์เรียนอยู่ชั้นมัธยม 6 โรงเรียนเมธีวุฒิกรซึ่งอยู่ในบริเวณวัดหริภุญชัยแล้วก็ยังอาศัยอยู่กับหลวงนาเหมือนเดิม เข้าพรรษาปีนั้นหลวงพี่อินถาย้อนกลับมาที่วัดหริภุญชัยอีกครั้ง เพื่อมาขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสจำพรรษา แต่มาคราวนี้ไม่มีหลวงพี่บุญเย็นมาด้วย หลังจากหลวงนาจัดหากุฏิให้เข้าพักเรียบร้อยแล้ว คุณสมบูรณ์ก็เข้าไป รับใช้ท่านเนื่องจากท่านเป็นพระอาคันตุกะแล้วก็เคยรู้จักสนิทสนมมาก่อน เมื่อคุณสมบูรณ์ถามถึงหลวงพี่บุญเย็นว่าทำไมไม่มาด้วยกัน หลวงพี่อินถาก็มีหน้าสลดลง บอกว่าหลวงพี่บุญเย็นมรณภาพแล้ว หลวงพี่อินถาเล่าเรื่องหลวงพี่บุญเย็นให้ฟังว่าเมื่อออกธุดงค์ไปด้วยกันในปีนั้นก็ขึ้นไปทางภาคอีสาน แล้วก็แสวงหาผู้มีวิชาเพื่อจะขอให้ถอนวิชาเสือสมิงหรือว่าเสือเย็นนี่ออกไปจากตัวหลวงพี่บุญเย็น ไปพบผู้มีวิชาคนหนึ่งก็เล่าเรื่องให้ท่านฟัง เมื่อท่านทราบว่ากะเหรี่ยงเฒ่าเอาเนื้อสดให้หลวงพี่บุญเย็นกิน ท่านก็ว่าคงจะแก้ยากเสียแล้วล่ะเพราะว่าเนื้อสดก้อนนั้นน่ะ คงจะเป็นเนื้อคน ที่ตากะเหรี่ยงแปลงกายเป็นเสือไปฆ่ามา การที่กินเนื้อมนุษย์เข้าไปเนี่ย มันทำให้อาถรรพ์เข้าไปฝังอยู่ในเลือดเนื้อ ยากที่จะถอนออกไปได้ง่ายๆท่านก็แนะนำให้ลองข้ามไปทางเขตเขมรเสาะหาผู้มีวิชาสูงกว่าท่านมาช่วยแก้ไข ระหว่างกำลังเดินทางเข้าไปในแผ่นดินเขมร วิชาเสือสมิงก็แสดงฤทธิ์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆหลวงพี่บุญเย็นพยายามใช้อาคมสะกดยังไงก็เอาไม่อยู่ น้ำมนต์แก้อาถรรพ์แทบจะหมดอานุภาพเลยทีเดียว ทำให้หลวงพี่บุญเย็นนะทุกข์ใจมากแล้วที่ร้ายที่สุดก็คือเวลาอำนาจอาคมวิชาเสือสมิงเข้ามาครอบงำหลวงพี่บุญเย็นจะมีความรู้สึกคลุ้มคลั่งอยากจะสังหารหลวงพี่อินถาซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของท่านแล้วก็กัดกิน แทบจะระงับเอาไว้ไม่ได้ นะ แต่หลวงพี่บุญเย็นนะเคยบอกว่าท่านจะไม่ยอมให้เกิดอันตรายแก่หลวงพี่อินถาอย่างเด็ดขาดท่านเคยพูดไว้อย่างนั้น คืนหนึ่งขณะเดินข้ามภูเขาสูงแต่ข้ามไม่พ้นก็เลยต้องหยุดพักปักกลดบนสันเขาใกล้ๆกับเหวลึก ดึกคืนนั้นอาถรรพ์วิชาเสือสมิงก็เข้าครอบงำหลวงพี่บุญเย็นอีก หลวงพี่บุญเย็นคลุ้มคลั่งอาละวาดด้วยกิริยาของเสือ หลวงพี่อินถาใช้น้ำมนต์แก้ราดรถศีรษะยังไงก็เอาไม่อยู่ ก่อนที่หลวงพี่บุญเย็นจะเข้าทำร้ายเพื่อนรักของท่าน ตอนนั้นความรู้สึกตัว ที่ท่านเหลืออยู่เพียง นิดเดียวเนี่ย ก็ทำให้ท่านตัดสินใจยุติความเลวร้ายทั้งหมดด้วยการวิ่งไปที่ขอบเหวลึกแล้วกระโดดลงไปทันที ตอนเช้าหลวงพี่อินถาพยายามไต่ลงไปที่ก้นเหวลึกก็พบว่าหลวงพี่บุญเย็นมรณภาพไปแล้ว ในสภาพกระดูกหักไปทั้งตัว ที่น่าอัศจรรย์ก็คือตลอดลำตัวมีรอยปูดนูนออกมาเหมือนลายเสือไม่มีผิด แสดงว่าครั้งนี้อาถรรพ์ของวิชาเสือสมิงแผ่อานุภาพถึงขั้นสูงสุด หากหลวงพี่บุญเย็นไม่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเสียก่อนก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกัน บางทีชีวิตของหลวงพี่อินถาก็อาจจะถึงวาระสุดท้ายก็ได้ นี่คือเรื่องราวของวิชาแปลงกายซึ่งเป็นวิชาทางไสยศาสตร์ชั้นสูงที่คุณสมบูรณ์ผู้เล่าเรื่องนี้รับรู้มา จะเห็นได้ว่าอาถรรพ์อันน่ากลัวของวิชานี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่หลงผิดเล่าเรียนและมองไม่เห็นประโยชน์อะไรเลย สำหรับผู้ซึ่งเรียนสำเร็จคือสำเร็จไปแล้วก็ไม่เห็นจะเป็นยังไง มีหนำซ้ำยังจะไปก่อบาปสร้างเวรกรรมให้แก่ตัวเองโดยใช่เหตุ เป็นเรื่องเหลือเชื่อไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่น่าอัศจรรย์ เป็นเหตุการณ์สำคัญ เป็นเรื่องของวิชาการซึ่งไม่น่าจะไปเรียนไปรู้มันเพราะมันมีแต่ให้โทษ